เป็นเพื่อนกับฝ่ายมืดได้อะไรกว่าที่คุณคิดเยอะนะ ถาม เจอเหตุการณ์ ทั้งผู้คนมากระทบก็ให้อภัยเขา และฝันว่ามีฝ่ายมืดจะมาทำร้าย เลยตั้งสติในฝัน คุยกับพญามารจนกลายเป็นเพื่อนกันไปเลย ตื่นขึ้นมาเหมือนจะเข้าใจคำว่า หลอมรวมกับฝ่ายมืด แสง เป็นอย่างนี้ใช่หรือเปล่าคะ ตอบ ยกระดับจิตตื่นรู้ผ่านฝัน งดงามยิ่ง หลอมรวมเป็นจิตหนึ่ง เมื่อเราเป็นเพื่อนกับหมาดุ ด้วยขนมแสนอร่อย เขาก็จะเป็นเพื่อนและปกป้องเรา เป็นเพื่อนกับมาเฟียใหญ่ นักเลงหัวไม้ไหนๆก็ไม่กล้ามาตอแย เป็นเพื่อนกับพญามาร ฝ่ายมืด มาร ผีลูกกระจ๊อกก็เกรงใจไม่กล้าหือ หลายพันล้านคนเป็นเพื่อนกับฝ่ายมืดไม่ได้เลย ใครทำได้ถือว่าเป็นคนใจกว้าง จิตเมตตามาก ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากคือยอดคน ยินดี ดีใจยิ่งๆ ที่หลายคน ก้าวข้าม บุญ บาป ดีชั่ว มืด สว่าง ชอบไม่ชอบ ไร้การตัดสิน เปรียบเทียบ แบ่งแยกได้ ยกจิตสู่จิตหนึ่งมิติ5บวกบวกได้อย่างงดงาม เมื่อจิตมวลรวมของโลกเป็นเช่นนี้ โลกแห่งศรีวิไล ยุคใหม่ ยุคทอง ยุคแห่งพระศรีอานสากลก็อยู่ไม่ไกล นพ อัศวะ 7 ตุลาคม 2566